ละ
นะคะถอดอีกชั้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะพี่รุจ
คือจริงๆแล้วผมตกลงกับแอมไว้ว่าด้วยความที่ว่าเราสองคนเนี่ยเป็นผู้ชายเหมือนกัน
<laughs> ว่า อืม
อืม
เราจะถอดด้วยกัน แต่ว่าบังเอิญพี่เป็นผู้ชายแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่
อืมเป็นรุ่นพี่ด้วย
เลยขอถอดเสื้อก่อน
อื
ส่วนน้องแอมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ถอดเกงแทน
ม
เอ้า
ว้าว
พี่เอาตรงนี้เลยเหรอ
อันนี้แฟร์กันไหมคะแฟร์ไหมคะ
แฟร์ไหมเนี่ย
<laughs> นี่ตอบกันแล้วแฟร์
อย่าไปท้าเขาเขากล้านะครับ
เออ
เฮ้ย
แน่
รอดูที่ Meet and Greet
เฮ้ย
ผมจะไม่ถอด
ใคร
พูดทำไม
นึกว่ารับคำท้า
ตัวนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นมือไหมเห็นมือไหมเห็นมือไหม
แล้ว นี่นิ้วโป้งลงแล้วตอนนี้
ไม่รู้อะไรนี่เขาฟิตหุ่นอยู่เดี๋ยวเขาจะถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วอีกไม่นานนี้
ว้า
จริง
พี่มีอะไรผมมีอะไรให้ถ่าย
ว
ก็ อะไรล่ะ
ต้องมีสิใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรให้ถ่ายแฟนคลับก็อยากดู
อยากดูทำไมอ่ะ
อ้าวถามเขาสิ
อยากดู
ตอบ
อยาก
ของรักของ
ได้ไหม
ดูทำไมคะ
หวงเหรอ
แอมถามว่าอยากดูทำไม
เขาหมายถึงดูกล้าม
อ๋อ
โอ้มัน ของรักของหวงนี่มันอะไร
นั่นแหละรับห่วงรับและห่วงด้วย
ไม่ใช่ อ๋อ
ทั้งเนื้อตัวและร่างกาย
เอาหัวใจอ่ะ
หัวใจด้วยครับ
เสี่ยวมากผ่านไป
นะ โอเคผ่านไปแล้วนะคะสำหรับมินิคอนเสิร์ตของทั้ง3คนจากเหล่าเดอะสตาร์นะคะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอพวกเขาได้ที่งาน Meet and Greet นะคะ
อย่างที่บอกนะครับว่าแอมจะถอดกางเกง
ใช่
เฮ้ยพี่
รับคำท้า
เดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก
นะ
ใครอยากรู้ไปดู
ใครอยากรู้ว่าจะถอดจริงหรือเปล่าก็ไปดูนะคะติดตามชมให้ได้นะคะเอาละค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับความบันเทิงในช่วงนี้นะคะที่ร้านแจ่มฟ้าซุปเปอร์มาร์ทนะคะในลำดับนี้นะคะแน่นอนค่ะถึงเวลาแล้วนะคะต้องเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านแจ่มฟ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์รีจอยด้วยนะคะที่นำในส่วนของ
ค่ะ